สบายดี สวัสดีพี่น้อง พามากินตำบักม่วง ตอนตำน่ะบ่เห็นเนาะ เพราะว่ามันบ่คัก มันนั่น มันมืด มันยากหั้นนะ ก็เลยบ่เห็น ก็เลยมาเห็นตอนกินพี่น้อง หาก็ขึ้นแต่ดำนา คิดอยากกินแนวเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ ส้มๆ หวานๆ คือสิส่วงวะ คือสิมีแฮงพี่น้อง เพราะว่าเฮาดำนาเมื่อย เฮาอยากกินแนวเปรี้ยวๆ ที่จริงเขาอยากกินแนวหวานๆ เย็นๆ นะ เฮามักแบบนี้ ลืมเอาบ่วงอีกนะ ดำนานี่ได้หลายไฮ่ขนาดเนาะ จนฮอดห้วยเลย อันผู้มาจ้าง ผู้เขามาดำนะครับ บ้านคณาจารย์ ดำดีดี ดำดี ดำงาม ดำไว เขาเจ้าน่ะพี่น้อง ดำคือดำนาเจ้าของนี่แหละ ดำคือดำนาเจ้าของ เขาเจ้าน่ะ โอ้ย ได้ใจ ได้ตั้งเท่าใดไฮ่พี่น้อง มื้อนี้นะ คือแต่ก่อน คือนาตาลีเคยเห็นยายแต๋วตะจ้างแต่ก่อน นาไฮ่ใหญ่ส่ำนาตาลีดำมื้อเช้าเนี่ย สองมื้อจั่งแล้ว เขาดำให้หลิ้นเห็นหัวพี่น้อง ดำให้หลิ้นหัว มันก็ชึง มันก็ไปกินน้ำ ย่างกินไว้ในกระติกหั้นแหละ ย่างไปย่างมา แล้วก็เขาเจ้าบ่ได้เร่งมือหั้นนะ อันนี้เขาเจ้าเร่งมือนำเฮาได้ เร่งบ่เร่งก็แม่น เพิ่นดำแบบนี้พี่น้อง คักเลย บ้านคณาจารย์ 10 คน คักขนาดเลย ขอบคุณคุณหลายๆ เด้อ ถ้าว่าเบิ่งก็ได้ ดำไว ยอมรับ เจ้าดำคือของเจ้าของนี่เนาะ กะตอนเที่ยงน่ะก็เลยเวลาไป กะเขาเจ้ากะดำให้เฮา เลยเวลาไปประมาณ 20 กว่านาทีแหละ ยากันยุง มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ หมดน่ะ แล้วเสย ปกตินาตาลีดำนาช้า นาตาลีก็ไวนำเขาเจ้าพี่น้อง เมื่อย เมื่อย เขาเจ้าพาไว เมื่อยนำเพิ่น เพิ่น ไปนำเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นพาไวก็ไวนำเพิ่น อู้ ยากันยุงคิวเด้ ได้ใจอีหลี คันแม่นว่าเลือกได้เอากลุ่มเก่านี่คัก ล้างมือล้างพื้นเหี่ยวพี่น้อง บ่ได้อันหยังเลย แล้วดำนาอยากสิขัดสิถู ตีนก็ดำๆ พยายามมาค้ำ คืออยากแนวเปรี้ยวๆ มื้อนี้แนวเปรี้ยวๆ หวานๆ หั้นนะพี่น้อง ว่าเฮาเมื่อยแฮง บ่จากเขาเจ้าเมือแล้ว นาตาลีก็มานั่งเอาผัด เอากุบมาวี ก็มีแฮงมา เป็นยากันยุงเด้ เบิ่งไปมอดยากันยุงน้องคิวเด้ หิวข้าวแฮง แน่ลืมเอาบ่วงมาอีกแล้ว เอ้ย นาตาลีนะชมแล้วชมนี่ดีใจ อันพวกนี้มาดำนะ ถ้าบักคักครับ พัดแต่จ้างมาพี่น้อง ฮักก็เห็น ฮักกะถืกกุน ฮักกะถือกลุ่มคนนั่น ที่ว่าเฮ็ดของหมู่คือของเจ้าของหั้นนะ ฮักกะถือกลุ่มนี้แหละ คักๆ ก็ลงแป๊บเดียวแล้ว ลงแป๊บเดียวแล้ว ฮอดคันกึก ฮอดคันกึก บางกลุ่มโธ่ ดำจ้วยจ้วย เขาบ่เร่งมือหั้นนะ อันนี้ไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่ เขาเจ้าบ่ได้ติ จวดโลดพี่น้อง ไฮ่ใหญ่จวดเลย แล้วเลย ปกตินาตาลีดำนาช้า นาตาลีก็ไวนึงเขาเจ้าพี่น้อง โอ้ย ม่วนขนาด จนไถนำบ่ทัน เขาเจ้าจนได้นั่งถ่า เขาเจ้าว่าคือบ่ไถไว้แต่วานนี้ จุข่อยนั่งถ่านี่กัน แค่แม่นดำก็ได้ครึ่งไฮ่นี่ เขาเจ้าว่า เขาเจ้ามานั่งถ่า ก็มาเก็บผักขะแยงถ่า เพื่อสิคาด เพื่อสิไถแล้ว ก็เหิงเติบ ประมาณเหิงเติบแม่พี่น้อง เสียเวลาไปครึ่งไฮ่พู้นแหละ เขาเจ้า โอ้ย คือบ่ไถไว้ก่อน แล้วก็คาดไว้ คาดไว้ คาดไว้ คาดไว้หั้นนะ ดำไวอีหลียอมรับ บักม่วงก็ขอในคนนั้น เฮือนต่อหน้าฮ้านกาแฟนี่ล่ะ ย่างมา ก็เลยว่าข้อยขอในบักม่วง ข้อยอยากกินแนวเปรี้ยวๆ หวานๆ ข้อยเมื่อยแฮง ข้อยอยากกินตำบักม่วงออกเปรี้ยวๆ ส้มๆ คือสิส่วง ว่าซั่นๆ เพิ่นว่าเอานะแม่ เพิ่นให้หลานเพิ่นปิดให้ นางก็จะกินยาแก้ปวด กินได้นี่พี่น้อง หิวแฮงเบิดเลยเด้ อย่าอ้วนเด้อ กำลังอันลดความอ้วนพอดีพี่น้อง กำลังออกกำลังกาย กำลังได้หุ่น มากินอีกแล้ว เฮาลกกล้าได้ดึง เฮาดึงหน้าท้องเฮาก็คือสิเบิดแน่พี่น้อง ยุง อาบน้ำแล้วก็มากินข้าว หาก็ได้ล้างหน้าพี่น้อง ตื่นแต่พุ้น แต่ตี 4 ฟันหาก็ได้แปรง ก็ได้แปรงฟันก็มากินข้าว แล้วก็ไปกินแล้วก็ไปแปรงต่อจั่งสินอน สินอนแต่เว็นพี่น้อง มันลงคลิปแล้วก็สินอนเลย ปานนางมอย อันเมื่อย เมื่อยแฮง คิดไว้ว่า ถ้าว่าบ่มีมะม่วงนะ สิกินนึ่งมะขามเปียก คือจะเปรี้ยวๆ ตอนปลาแดกไม่เอานะ แซ่บพี่น้อง อ้าย ยุงบ่ ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกัน สบายดี ขอบคุณหลายเด้อที่มาเบิ่งนางกินนั่นตำบักม่วงเนาะ มาฟังนางเว้า